สวัสดีครับในการทำความเข้าใจข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยหลายครั้งเราอาจจะเจอปัญหาน่าปวดหัวอย่างหนึ่งเลย ก็คือการเลือกใช้สถิติให้ถูกตัว โดยเฉพาะเวลาที่เรามีข้อมูลแค่กลุ่มเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาทำให้เรื่องนี้ง่ายขึ้นกันครับ เรามักจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ แบบนี้นะครับ เช่น เอ๊ะโปรแกรมใหม่ที่เราทำไปเนี่ยมันได้ผลจริงหรือเปล่า หรือคะแนนความพึงพอใจที่ได้มา มันสูงจริง ๆ ใช่ไหมคำถามพวกนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลย แล้วเราจะใช้เครื่องมือทางสถิติตัวไหน มาช่วยตอบคำถามพวกนี้ให้มั่นใจได้ วันนี้เรามีคำตอบครับ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่คอนเซปต์พื้นฐานเลยว่าการเปรียบเทียบในกลุ่มเดียวคืออะไร แล้วไปเจอกับทางแยกแรกที่สำคัญมากๆ จากนั้นก็จะไปดูวิธีทดสอบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน การวัดผลที่เปลี่ยนไปตามเวลา แล้วสุดท้ายก็จะเอาทุกอย่างมารวมกัน ให้เห็นเป็นภาพใหญ่ที่ชัดเจนครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ก่อนอื่นเลยนะครับคำว่าเปรียบเทียบภายในกลุ่มเนี่ย จริง ๆ แล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ มันก็หมายความตรงตัวเลยครับ คือเรามีกลุ่มตัวอย่างแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นที่เราสนใจ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติว่ามีคน 100 คนมาเข้าเวิร์กช็อปเรื่อง AI เพื่องานวิจัย เราก็จะวิเคราะห์ข้อมูลจากคน 100 คนนี้กลุ่มเดียวเลย ไม่ได้เอาไปเทียบกับกลุ่มอื่นครับ เอาละครับ และตรงนี้คือจุดที่สำคัญมากๆเลย เพราะมันเหมือนเรากำลังจะเจอกับทางแยกใหญ่ ที่เราต้องตัดสินใจเลือกเดิน ซึ่งคำถามวิจัยของเรานี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวบอกว่าเราควรจะไปทางไหน ทางแยกที่ว่าเนี่ยมันแบ่งคำถามวิจัยออกเป็น 2 เส้นทางหลักๆ เลยครับ ทางแรกคือเราอยากจะเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยของกลุ่มเรากับเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งไว้ อย่างเช่น เราอยากรู้ว่าคะแนนความพึงพอใจหลังจบเวิร์กช็อปเนี่ยมันสูงกว่า 3.51 คะแนนหรือเปล่า ส่วนอีกทางคือเราอยากจะวัดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในกลุ่มเดิมนี่แหละ แต่เป็นการวัดข้ามเวลา เช่น อยากรู้ว่าประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานดีขึ้นไหม ระหว่างก่อนกับหลังใช้ AI งั้นเดี๋ยวเรามาลองเดินไปในเส้นทางแรกกันก่อนนะครับ สมมติว่าคำถามของเราคือการเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน อย่างเช่น คะแนนความพึงพอใจ 3.51 ที่ว่าเมื่อกี้ เราจะทำยังไงต่อดี ก่อนที่เราจะเลือกเครื่องมือทางสถิติได้เนี่ย มันมีจุด checkpoint ที่สำคัญมากๆคือจุดหนึ่งครับ นั่นก็คือเราต้องดูก่อนว่าข้อมูลของเรามีการแจกแจงปกติหรือเปล่า พูดให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ ข้อมูลมันเกาะกลุ่มกันตรงกลาง แล้วค่อยๆ น้อยลงไปทางซ้ายขวาเหมือนรูประฆังคว่ำไหม การเช็คตรงนี้สำคัญมากนะครับ ผู้เชี่ยวชาญถึงกับเรียกการตรวจสอบนี้ว่าเส้นบางๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นแค่ขั้นตอนเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันสามารถเปลี่ยนเครื่องมือที่เราต้องใช้ไปคนละตัวได้เลย ดังนั้นหลักการมันก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ คือมีแค่ 2 สเต็ป 1. เช็คก่อนว่าข้อมูลเป็นโค้งระฆังหรือเปล่า 2. พอได้คำตอบแล้วก็ไปเลือกเครื่องมือที่ถูกต้อง ทีนี้มาดูตัวเลือกกันครับ ถ้าเช็คแล้วพบว่าข้อมูลของเราเป็นโค้งระฆัง หรือมีการแจกแจงปกติ เราก็จะใช้สถิติที่ชื่อว่า one sample t-test ครับ แต่ถ้าข้อมูลของเรามันหน้าตาไม่เหมือนโค้งระฆังเลย เราก็ต้องไปใช้อีกตัวหนึ่งครับ คือ Wilcoxon W test แทน โอเคครับ นั่นคือเส้นทางแรก ทีนี้เราย้อนกลับมาที่ทางแยกใหญ่อีกครั้ง แล้วถ้าคำถามของเราไม่ได้เทียบกับเกณฑ์ล่ะ แต่เป็นเรื่องของการดูการเปลี่ยนแปลงข้ามเวลา เช่น วัดประสิทธิภาพก่อนและหลังใช้เครื่องมือใหม่ แบบนี้ต้องทำยังไง พอมาถึงเส้นทางนี้ปุ๊บ มันก็จะมีทางแยกย่อยให้เราต้องตัดสินใจอีกครับคำถามก็คือ เราวัดข้อมูลกี่ครั้ง เป็นแค่ 2 ครั้ง เช่น ก่อนกับหลัง หรือว่าวัดมากกว่า 2 ครั้ง เช่นก่อนเรียน หลังเรียน แล้วก็มีการติดตามผลอีก 3 เดือนให้หลัง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเคสที่เจอบ่อยที่สุดก่อนนะครับ ก็คือการวัด 2 ครั้ง แล้วทายสิครับว่าก่อนจะไปต่อเราต้องเช็คอะไร ใช่แล้วครับ ก็คือ เส้นบางๆ เส้นเดิมของเรานั่นเอง การตรวจสอบการแจกแจงปกติ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในเส้นทางนี้เหมือนกันครับ สำหรับกรณีที่เราวัดข้อมูล 2 ครั้งนะครับ ถ้าเช็คแล้วข้อมูลเป็นปกติ สถิติที่เราจะใช้ก็คือ Paired Sample T-test เพื่อดูว่าคะแนนเฉลี่ยของ 2 ช่วงเวลานี้มันต่างกันจริงไหม แต่ถ้าเกิดข้อมูลมันไม่ปกติล่ะ เราก็ต้องไปใช้ทางเลือกของมันครับ นั่นก็คือ Wilcoxon Rank Sum Test แล้วถ้ามันซับซ้อนขึ้นไปอีก เช่น มีการวัด 3 ครั้งขึ้นไป อย่างที่บอกว่ามีก่อนเรียนหลังเรียนแล้วก็ติดตามผล แบบนี้ก็จะมีเครื่องมือเฉพาะทางของมันครับ ถ้าข้อมูลเป็นปกติเราจะใช้ตัวที่ชื่อว่า repeated measures ANOVA แต่ถ้าข้อมูลมันไม่ได้ปกติ ก็ต้องไปใช้ Friedman test ครับ หลักการเดียวกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราได้ลองเดินไปตามเส้นทางต่างๆ จนครบหมดแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะเอามันมารวมกันให้เป็นแผนที่ฉบับสมบูรณ์ ที่จะทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นในหน้าเดียว ตารางนี้คือหัวใจสำคัญของทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ มันเหมือนเป็นแผนที่สรุปการตัดสินใจเลยนะ ลองดูนะครับ ถ้าคำถามคือ ค่าเฉลี่ยต่างจากเกณฑ์ไหม แล้วข้อมูลเป็นปกติ ก็เลือก one sample t-test แต่ถ้าไม่ปกติก็ไปที่ Wilcoxon W เห็นไหมครับ มันจะพาเราไปหาเครื่องมือที่ถูกต้องได้เสมอ แค่ตอบคำถามไปทีละขั้นเท่านั้นเอง ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าคำถามวิจัยของเราจะเป็นแบบไหน หรือจะเลือกเดินไปทางไหนก็ตามเนี่ย ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่เราห้ามลืมเด็ดขาดก็คือ การตรวจสอบการแจกแจงข้อมูลก่อนเสมอ ไอ้เจ้าเส้นบางๆ เส้นนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะนำทางเราไปสู่การวิเคราะห์ที่ถูกต้อง จำไว้เลยครับว่าการตัดสินใจแค่ขั้นตอนเดียวนี่แหละครับ คือตัวแบ่งระหว่างการวิเคราะห์ที่หนักแน่น น่าเชื่อถือ กับการวิเคราะห์ที่อาจจะผิดพลาดไปเลยก็ได้ และเมื่อเรามีแผนที่การตัดสินใจนี้อยู่ในมือแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการลองนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้เลย เพราะตอนนี้เครื่องมือที่ใช่มันก็พร้อมแล้วสำหรับคำถามที่ใช่ครับ